วันนี้นะครับมีคดีดังนะครับคดีดารุมะ ถ้าเป็นการฉ้อโกงประชาชนหมายความว่าต้องมีเจตนาตั้งแต่แรกในการที่จะโกงประชาชนแต่ถ้าเป็นเรื่องของการทำธุรกิจ นะกิจการดีมาตลอดแฟรนไชส์ดีตลอดภายหลังหมุนเงินไม่ทันนะเป็นเรื่องของการผิดสัญญาทางแพ่งในอนาคต ผิดคำมั่นสัญญาผิดคำรับรองในอนาคต นะกรณีหลังเรียกว่าเป็นคดีแพ่ง สวัสดีครับผมทนายเดชากิติวิทยานันท์นะครับเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์นะครับ วันนี้นะครับมีคดีดังนะครับคดีดารุมะนะครับนะคดีดารุมะเจ้าของแบรนด์ซูชิชื่อดังที่โดนข้อหาฉ้อโกงประชาชนถูกจับได้คาสนามบินสุวรรณภูมิ ประเด็นสำคัญนะครับว่าการกระทำของเขาเป็นการฉ้อโกงประชาชนหรือเป็นเรื่องของการหมุนเงินไม่ทัน นะครับผมติดตามการแถลงข่าวนะครับ จากจังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงครามนะฮะคืออย่างนี้ ถ้าเป็นการฉ้อโกงประชาชนหมายความว่าต้องมีเจตนา ตั้งแต่แรกในการที่จะโกงประชาชนนะครับในการปกปิดความจริงหรือในการแสดงข้อความเท็จกับประชาชน นะถ้าพิสูจน์ได้ว่ามีเจตนาโกงตั้งแต่แรกก็เป็นเรื่องการฉ้อโกงประชาชนแต่ถ้าเป็นเรื่องของการทำธุรกิจ นะกิจการดีมาตลอดแฟรนไชส์ดีตลอดภายหลังหมุนเงินไม่ทัน นะถ้าเป็นแบบกรณีหลังเนี่ยนะครับ นะเป็นเรื่องของการผิดสัญญาทางแพ่งในอนาคต ผิดคำมั่นสัญญาผิดคำรับรองในอนาคต นะกรณีหลังเรียกว่าเป็นคดีแพ่งผิดสัญญาทางแพ่งก็จะไม่มีความผิดฐานฉ้อโกง ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนในการรวบรวมพยานหลักฐานว่า นะคดีเนี่ยเจ้าของอ่า เจ้าของดารุมะเนี่ยนะครับเจ้าของดารุมะเนี่ยนายเมธาเนี่ย นะพนักงานสอบสวนต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเจตนาโกงตั้งแต่แรกเลย ไม่มีเจตนาทำธุรกิจเลยนะพิสูจน์ได้ไหมถ้าพิสูจน์ไม่ได้ นะศาลก็ยกฟ้องครับแต่ถ้าพิสูจน์ได้ นะนายเมธาก็ติดคุก นะนี่คือข้อกฎหมายง่ายๆสั้นๆครับ จากเพจทนายคลายทุกข์เห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยกดติดตามและแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับท่านครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ